Pet Expo ปีนี้เขามาแล้วเขาจัดกันใหญ่มากที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันนี้ป๊ากับพี่โน่จะพาทุกคนมาเที่ยวงาน ชมคลิปนี้ สิบ นาทีจบก็เหมือนกับได้ไปทัวร์เที่ยวงานนี้จริงๆ ภายในงานจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจสำหรับชาวทาสแมวแบบป๊าบ้าง ไปติดตามชมกันเลยครับ
ไม่ต้องไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้ว
โอ้ ย
ดูแล้วว่าไปตรงไหนไม่ได้ไกล
ว่าไงลูก
ใช่ค่ะ
นี่ยังไม่ได้เข้านะ นี่อยู่ตรงหน้างาน
อยู่หน้างาน เกือบสิบนาทีแล้ว โดนลุมสุด
แล้วเดี๋ยวนี้หนูบ้านยิ่งตัวใหญ่ด้วยนะแล้วหางพี่โน่เหมือนมาก
มันจะหนาวนะกล้ามเนื้อ
อันนี้ใส่เสื้อแล้วนะเพราะปกติพี่ไม่ใส่เสื้อน้อง แต่พี่ว่าที่นี่แอร์ต้องเย็นฉ่ำแน่ๆเลยก็เลยใส่เสื้อปกติจะโชว์ความขาวอมชมพู ต้องโชว์ตะโพยหน่อยที่ใส่เสื้อไม่เห็นตะโพยเลยอ่ะ
หลังจากยืนตกเอาหัวใจชาวทาสแมวที่แอบหลงรักแมวสฟิงค์แบบพี่บูโนเบน เอาแค่เฉพาะประตูทางเข้าคุณป้ายืนอยู่เกือบ ยี่สิบ นาทีเลยทุกคน ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รักและก็เอ็นดูพี่โนกับป้ามากเลยนะคะ โดยงานนี้เขาเอาใจคนรักสัตว์เลี้ยงแบบสุดๆเต็ม steam ไปเลย เราสามารถพาน้องไปเดินเที่ยวงานได้ และพาน้องเข้าได้ทุกพื้นที่ทุกโซนเลยครับ
สวัสดีครับ
ส้มไงชิโก้
อ๋อ แม่ใส่แมสจำไม่ได้ น้องส้มแม่ชิโก้ จำใครไม่ได้ขอโทษนะใส่แมสตอนนี้เรากลับมาใส่แมสกันอีกแล้ว แชมพูแชมพู นี่จะว่าลูกหิวเดี๋ยวพ่อก็เริ่มหิวแล้วเจ๊ครั
ข้างนอกนั่งได้หมดเลยนะคะ
บ อ๋อย น้อง ถ่ายถ่ายรูปหรือถ่ายพ่อเขา
ถ่ายรูป แซวเก่ง น่ารักจังเลย
เอ้ยน้องน่ารักเนาะ
แมว
ขอบคุณครับ
หลังจากพี่ถุงเพชรแอบไปแอลผู้ชายก็ได้วกกลับมาที่บูธของกูต้าสตอรี่ครับ มารอบนี้ดวงดีได้เจอพี่ยอดกับน้องสนิมด้วย มารอบนี้คุณป้าอยากจะมีคอลเลกชันของกูต้าสตอรี่เก็บเอาไว้โชคดีได้เคสโทรศัพท์ซัมซุงนี่เป็นรูปกูต้าสตอรี่อาณาจักรคิงดอมโอ้โห
ขอบคุณครับ
ลายสวยมากทุกคน
มีไว้เก็บ ไม่ได้มีไว้ใช้ น่ารักไหม เป็นลายแบบหายากด้วยอ่ะ ตอนนี้อู้อยู่ในงานพี่เพชร
ว้าวว้าวว้าวไปไหน
เฮ้ย อันนี้ตังมาจะหมดแล้วเนี่ยยังไม่พอเลยช็อปคือของเยอะมากทุกคน
ชาวทาสแมวทาสหมาบ้านไหนที่ได้มีโอกาสพาเด็กๆมาเที่ยวนะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ช้อปปิ้งแบบครบจบที่เดียวไปเลย มีของใช้ของกินเยอะแยะมากๆ
พี่เพชร หิว หิว หิว
โอ้ยน้องน่ารักจังเลยลูก
โดนอีกแล้ว
ไม้ของแก๊งหมาไงกินขนมเนี่ยกับปล้น แล้วคือถ้าไม่มีขนมให้พวกนางนางก็จะกัดแทะเฟอร์นิเจอร์จ้า ใช่ ซื้อขนมถูกกว่า ซื้อขนมเธอถูกกว่าเฟอร์นิเจอร์ ได้ครับเดี๋ยวมา ได้ได้ครับ เดี๋ยวมา Say hi. He feel cold you know Yeah, actually I'm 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 not wear any shirt with him, but you know the weather is very cold.
โอ้ปา speak English.
You just see it and he's shaking like this. Yes, of course. Many, many people you know first time ask to want to touch him. How you feel? Yeah, very soft, yeah, like human. ไม่เห็นสปอยจำไม่ได้
เจ๊ต้องหันคุยทางนี้
ได้ต้องเซลฟี่อะต้องเซลฟี่อะเร็วๆอ่ะเร็วเดี๋ยวพี่หันให้เร็วเร็วเร็วอ่ะแม่เราแม่เราแม่เซลฟี่แม่เอาหน้าใกล้น้องเลย
ก็ปลาสูงไง
เออฟ้าสูง
ต้องย่อเรื่อย
ต้องโทษที่ป้าใช่ไหมป้าสูง
ขอบคุณนะคะ
แล้วเจอในเฟซทักกันนะแม่นะ ขอบคุณนะครับอ่ะซอยนี้ไหมไปซอยต่อไปเอาท้องร้องจอกจอกท้องร้องคอกคอก
กี่โมงแล้วบ่ายสามจะสี่โมงแล้ว
อ่ะไปอินาบะก่อนไหมอ่ะไป
ไปนาบาก่อน
น่ารักจังเลยครับ
ตรงนี้บูธอินาบะทุกคน
ไปเลย
สามโมงจากนี้แล้วสินค้าภายในบูธของเรา
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ลดราคาอยู่ถึงสี่
ตื่นเต้นมากไม่ใช่หรอกน้องหมากำลังไฟกัน
ราคาถูกวันนี้หามาหาน้องแมวฟรีเลย
นี่อินาบะของเรา
อ่านะคะ
อินาบะชาวโตขึ้นไหม
บ้านไหน สายสายจูงมา
อันนี้เราก็แค่เป็น showcase ใช่ไหมไม่ได้ขายหรือขายด้วย
โชว์อย่างเดียวค่ะแต่ว่ามีแบบตัวแทนจำหน่ายค่ะ
เออ นี่นะอยู่ดีๆไม่ได้สวยอย่างนี้นะ ปกติก่อนหน้านี้ไม่สวย ไม่ถึงสวยทำอะไรมา เพราะว่ากินอินาบะแหมพี่โน่อยากหล่อเหมือนมันนี้อะนะจ้ะจ้ะจ้ะ
อ่าเนี่ยนี่ไง
ไม่แต่จะบอกว่าอินาบะมันเป็นกินทดแทนระหว่างวันได้ อันนี้ที่ปลาเลิมมากมันจะเป็นพุดดิ้งทุกคน เวลาแบบว่าพาน้องมาเที่ยวข้างนอกอย่างเงี้ย แค่เปิดงี้ปุ๊บแล้วก็ให้โน่กินเนี่ยพกพา
ยังไม่หยุดเลย
ใช่ เอออย่าอย่าไปเอาของเขาเราก็มีอะไรนะ บ้าเหรอ อุ้ยอุ้ยมันติดมือ
เจ็ดลิตรเป็นทราย
ฟันขาวสะอาดต้องใช้นี้ เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้หนมเลียนะจ๊ะ เป็นชูรุ
จับตัวเป็นก้อนดี
ชูรุทูบ มาดูวิธีตักบาตรพระ
เหลืออีกหนึ่งชุดสุดท้ายเท่านั้นรับกลับบ้านกันไปได้เลย
ถวายเพลพี่โน่ครับถวายเพลพี่โน่
สำหรับทรายเต้าหู้จากเพชรบูรณ์นะคะลูกค้าดูแลทรายเต้าหู้ไปด้วยไหมเอ่ย
โอ้โอ้โอ้ ลืมตาเลย
ไม่คือจะบอกว่าไปที่แบบว่าเด็กๆอ่ะชอบกินขนมแบบนู้นแบบถ้วยแบบพุดดิ้งอ่ะลองมาดูที่นี่เขาเป็นนวัตกรรมแบบนำเข้าหนม
สิบวินาที ที่พาน้องหมามาแล้ว สามารถรอได้สิบวินาทีนะคะ เรียนเชิญเลย
ของน้องแมวโดยเฉพาะนะจากประเทศญี่ปุ่นนะ
ใครที่พาน้องหมามานะคะ
มีหมดเลย
เออ นี่เขาไม่ได้ขายนะเราอาจจะมาดูได้ว่าเดี๋ยวนี้เขามีขนมแบบไหนก็แวะมา
เรียนเชิญทางหน้าบูธเลย
แต่ถ้าอยากซื้อนี่ฝั่งตรงข้ามก็จะมี
ก
มีร้านขาย
็
เออ
เยอะแยะเลย
เขาเรียกว่ามาชมแล้วก็ไปช็อปฝั่งโน้นฝั่งนี้บางอย่างมันก็ไม่มีขายป่ะ บางอย่างมันก็จะมีของแบบที่แบบยังไม่ได้นำเข้าใช่ไหมเออแบบโชว์อะไรอย่างงี้เออ
มาดูไว้ก่อนดู
มาดูไว้ก่อนเอออยากซื้อก็ฝั่งโน้นฝั่งนี้เขาเรียกว่านวัตกรรมไง
ใช่
ต้องขอขอบคุณอินาบะชาวไทยที่สรรหานำขนมน้องแมวนำเข้าจากญี่ปุ่นรสชาติหลากหลายมาให้ชาวทาสแมวได้กินกัน
ไทยแลนด์
โอ้ยไม่ใช่ให้ลูกๆได้กินสิ เสร็จจากบูธอินาบะชาวคุณป้าก็ยังเดินช็อปต่อแบบกระจายเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นของใช้ของกินขนมอาหารเสื้อผ้าต่างๆ
เพราะ
ที่นี่เขาจัดโปรกันกระหน่ำซัมเมอร์ทุกคน เอาเป็นว่าการพาเด็กๆมาเที่ยว Pet Expo ครั้งนี้เด็กๆจะได้เจอเพื่อนใหม่ คุณพ่อคุณแม่ก็ช้อปปิ้งไป
ไม่
แล้วคุณป้ายังเจอกิจกรรมให้ทำร่วมกันกับลูกด้วย นั่นก็คือการถ่ายรูปตู้สติกเกอร์ โอ้ย สิบหก แอค สามสิบสอง ท่าต้องมาแล้วงานนี้ วาย ทู เค สุดๆ ใครมาเม้นบอกว่าเกิดทันเคยถ่ายนะ
โอ้ย
รู้เลยว่าอายุเท่าไหร่ ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ่ายรูปแบบย้อนวัยด้วยทุกคนนี่เป็นรูปแบบ วาย ทู เค นี่สมัยป้าหนุ่มๆเลยนะถ่ายสติกเกอร์แบบนี้พี่น้อง
หนุ่มขนาดไหนเนี่ย
เออแต่รูปน่ารักอยู่นะเออนี่อยู่ในงานทุกคนใครมาในงานก็มาถ่ายรูปได้นะ
เออ นี่ค่ะที่บูธ
น่ารักไหม
เดี๋ยวเสร็จจากถ่ายรูปสติกเกอร์คุณป้าจะพาทุกคนไปเที่ยวบูธแพนโดกันนะครับ
จะเลือกเอาเอาอบโอ่งหรือว่าอบสมุนไพรอยากกินอะไร
อบโอ่ง
อบโอ่งใช่ไหม
ได้ครับได้เลยครับได้เลยครับ
ไฟกำลังพอดีเลยนี่นะเอาเอาตะไคร้นะใบมะกรูด เออวางไปด้วยแล้วปิดตู้ประมาณสามสิบนาทีก็จะหอมฉุนนะเราประทาน
เออ
ไม่ใช
เอาไม่ใช่หรอ
่
น่าจะกินตลอดเวลาเลย
ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วไง คือพูดเรื่องอะไรก็โยงเข้าเรื่องกินได้ตลอด
เออ
ในบูธของ Pando ก็จะมีสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงมากมายเลยนะครับ ใครไปเที่ยวในงานก็แวะไปดูสินค้านวัตกรรมที่บูธแพนโดได้ครับไปจะเป็นบูธเพอร์ที่เขามีนวัตกรรมทรายแมวสุดไฮเทค
ครับ ลิน
ให้ป๊ากับพี่โน่มาลองท้าพิสูจน์ว่าเวลาน้องฉี่เนี่ยมันจับตัวเป็นก้อนไวมากแถมยังเก็บกลิ่นดีที่สุดด้วย บูธต่อไปไฮไลท์ของงานเลยนั่นคือ Cat Taste ปีนี้ Cat Taste เขาอยู่ใน Pet Circle อาณาจักรจำหน่ายสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจรโดยที่วันนี้จะพิเศษกว่าตรงที่ว่าจะมีทอล์กโชว์ระหว่างป๊าพี่บูโนเบนกับ
โดย
เอฟ ซี ที่มารอถ่ายรูปแล้วก็จับตะโปยพวกเราเอ้ยจับตะโปยพี่โน่ด้วย งานนี้จะบอกว่าขอบคุณทุกคนที่มารอเจอพวกเราแล้วก็มาถ่ายรูปกับเรา แล้วก็ยังได้รับ Cat Taste กลับไปให้เด็กๆที่บ้านได้ลองชิม ได้อิ่มอร่อยแล้วก็หล่อแบบสุขภาพดีแบบพี่บูโนเบนด้วยนะครับ
หลายคนที่เป็นแฟนเพจก็จะเรียกว่าป๊าโทนี่
เออ
เพราะลูกดกเอ่อที่บ้านมีแมวสิบสี่ตัว
เออ เห็นละเห็นละเชื่อเชื่อเชื่อแล้วล่ะ
ได้วันนี้พี่มากับน้องบูโนเบนครับ
โอ้ยแล้วน้องบูโรเบนนี่พันธุ์อะไรคะพี่คะ
น้องเป็นถ้าพูดง่ายๆก็คือเข้าใจโดยทั่วไปก็คือบอกสฟิงค์คน
ก็ขี้อ้อนนะสิ
นอนกับเรานี่ซุกไซทั้งคืน
หลังจากสิ้นสุดกิจกรรมถามตอบบนเวทีแล้วทุกคนก็ได้ของรางวัลกลับบ้านไปก็ถึงเวลาแซะแชะถ่ายรูปกันแล้ว ขอบคุณทุกคนนะที่มายืนรอเราตั้งหลายชั่วโมงแน่ โดยวันนี้เป็นวันเกิดของแม่น้ำฝนนะครับ เอฟ ซี ของพี่บูโน่เบนก็ขออนุญาตอวยพรแม่น้ำฝนด้วยขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ
โอ้ยขอบคุณแม่มากเลยครับ ไปแม่ไปหาแม่ไป
มามา ดูสิ
อันนี้ผมฝากบาททุกคนเราจะได้สิทธิ์หมุนวงล้อด้วยได้กี่ครั้งอ่ะ
สองครั้ง
สองครั้งพรุ่งนี้เหรออ่ะยังเอายังหนึ่งสองสาม รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง เฮ้ยก็โอเคอันนี้ที่บ้านกินอยู่เทตี้สติ๊ก
ให้ทุกรายการบอกแล้ว
แคทเทสบอกว่าสงสาร
ลูกค้าใหญ่ขนาด
นี่ต้องเปิดซาวเสียงแล้วโห้ยฮะความรักความเมตตา เอาอย่างหนึ่งสองสาม
ลงพวงแม่ มงลงค่ะรางวัลใหญ่ไปเลย
ดูสิ โดนตกอีกโดนตกอีก
ใส่กระเป๋าเร็ว เดี๋ยวนี้แอบแอบแอบใส่กระเป๋า
นี่เอาไว้ในเยี่ยมได้เลยนะได้โผล่หัวได้ออกมาเที่ยวแบบนี้พี่โนเองก็ happy ป๊าก็ดีใจที่เจอ เอฟ ซี ทุกคนที่มารอเจอพวกเราขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็เอ็นดูครอบครัวพวกเรานะครับคลิปหน้าอยากให้เราไปไหนต่อนะคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับ